และนี่คือโจ๊กแฮมเบอร์กเมนูอร่อยที่คนตื่นสายหมดสิทธิ์กิน โจ๊กสูตรโบราณโดยอาม่าจวงวัย แปดสิบ ปี ร้านโจ๊กอาม่าจวงใต้แฟลตโตสุวรรณรางวัลคนตื่นเช้าที่บอกเลยว่าคนตื่นสายหมดสิทธิ์กินเพราะเปิดตีสามปิดแปดโมงเช้าโจ๊กเนื้อหนืดข้นหอมข้าวกับซุปซีอิ๊วหอมๆและหมูสับแฮมเบอร์กลูกใหญ่ๆร้านนี้เขาจะเคี่ยวข้าวจนหนืดข้นแยกหม้อจากนั้นทำการใส่ชามตามด้วยการตอกไข่ใส่แฮมเบอร์กลงไปแล้วหลังจากนั้นก็ท็อปปิ้งด้วยเครื่องเคราต่างๆไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋ต้นหอมซอยขิงซอยแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยจากนั้นก็ตามด้วยการราดน้ำซุปลงไปโดยตัวข้าวเขาก็จะไม่ได้มีการปรุงรสเยอะนะเพราะเขาจะให้เราเอามาเคล้ากับน้ำซุปด้วยตัวเองทำให้ได้เนื้อโจ๊กที่มีเอกลักษณ์หอมข้าวแบบสุดๆส่วนตัวหมูสับแฮมเบอร์กของเขาก็บอกเลยว่านุ่มมากและเนื้อหมูสับเป็นเนื้อที่มีมันน้อยนะกินแล้วอร่อยสบายท้องไม่หนักไม่มันมากร้านอยู่ในตรอกพันจิตหนึ่งเป็นซอยเปลี่ยวเดินเลี้ยวเข้าไปลึกหน่อยก็จะเจอร้านอาม่าอยู่ขวามือชมคลิปรีวิวเต็มๆได้ที่ช่องแดง Tomorrow Diet พิมพ์ว่าเปิดตีสามปิดแปดโมงโจ๊กแฮมเบอร์กอาม่าสูตรโบราณรางวัลคนตื่นเช้า